ลุงน่ะแต่งงานกับลุงลีจังไม่ได้หรอกนะ
อืม
เออ แล้วลุงลีจังกินอะไรมาหรือยังน่ะ
กินแล้ว
งอนสุดๆไปเลยนี่หว่าเหรอ ตอนที่สองถูหลังให้เอาไหมคะ อ๋อบรรยากาศแย่สุดไปเลยฮะ
อะ
อ๋องับ อ๋อ รู้จัง เอ่อ กินไหม
เอ๊ะ ไม่ใช่นะหนูไม่ได้มองเพราะหวังอะไรสักหน่อยแค่คิดว่ามันน่าอร่อยเท่านั้นแหละแล้วหนูก็ไม่ได้หิวอะไรเลยด้วย อ่ะเมื่อกี้หัวเราะเยาะหนูสินะ
จะว่าไปลุงน่ะเริ่มอิ่มแล้วด้วยสิเพราะงั้นช่วยกินแทนหน่อยได้ไหม
ช่วยไม่ได้นะ อืม
ค่อยยังชั่วคืนนี้ได้แล้ว พอของกินมาล่อแล้วยังได้ผลเหมือนเดิมเลยฮะ
เอาอีก งา
ดีละ รู้จังไปอาบน้ำซะนะเดี๋ยวลุงจะปูฟูกให้นะ
ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
เออรู้จังหน้าท้องอย่าโชว์มากนักสิ ให้ตายสิ เออ มีเด็กสาวมาอาบน้ำอยู่ในบ้านฉัน แต่ว่าแค่มีคนมาอยู่ในบ้านของตัวเองเพิ่มเท่านั้นเองจะให้ตื่นเต้นก็คง อย่างน้อยถ้าเป็นเด็กม.ปลายแล้วก็
ลุงคิยอ
จ๋า
หนูลืมผ้าขนหนูอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเอาไปให้นะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ฉันกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
อ่ะ นี่ลุงคิยอ
เออ
ให้หนูถูหลังให้เอาปะ
เฮ้ยปิดอย่างรวดเร็ว
เอ๊ะไปทำไมเนี่ย
จะช่างเถอะหน้าได้รีบไปได้แล้ว
ไปอาบน้ำด้วยกันเถอะนะ เมื่อก่อนยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ตอนนั้นก็ส่วนตอนนั้นเซ่
เอ๊ะ
ไม่ต้องมาเอ๋เลย
ชิก็ได้ก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ
เออโทษทีนะบ้านลุงไม่มีไดร์เป่าผมนะ งั้นก็อยู่นิ่งๆนะ
เออเออ อืม
อ่ะจริงสิ ลูริจังนอนฟูกนั่นนะ เดี๋ยวลุงจะไปอาบน้ำบ้างละ ฮ่า ลูริจังไม่อยู่ฮะ เอ๋ เออหรือว่า นี่มันฟูกของลุงนะ เขาลีจังอยู่ทางนู้นน่ะ
ฮึหนูทำให้เตียงอุ่นขึ้นเรียบร้อยแล้วล่ะ
เอ๋ ขอบใจแต่พอได้แล้วล่ะนะ
เอ๊ะ แต่หนูอยากจะนอนด้วยกันนี่นะ ไม่ได้เหรอคะ
คือ ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ เอาฟูกมาต่อแล้วนอนด้วยกันก็ได้นี่นะ เมื่อก่อนยังนอนด้วยกันได้เลยอ่ะ
โตแล้วก็ต้องนอนคนเดียวได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่
ลูริจังออกมาเถอะฟู่นั่นน่ะใหญ่กว่าสะอาดกว่าด้วยนะ ถ้าฟูกมันมีกลิ่นจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ฟูกมีกิ่งของลุงฮิโยด้วยล่ะ
กินของคุณลุงเคียวกินของคุณเคียวกินของคุณแกพอพอสักทีเถอะลูริจัง
ถ้าอยากให้หนูออกไปขนาดนั้น ก็อุ้มหนูออกไปด้วยท่าเจ้าหญิงสิ
เออหล่อเท่
อะ อะ อุ้มท่าเจ้าหญิงนะลูกคิโย
เออเออหลังมันใช้การไม่ได้แล้ว
เอ๊ะ เป็นอะไรมากไหม ช่างเถอะ หนูยอมแล้ว หนูยอมแล้ว ปล่อยหนูลง หนูขอโทษ
วันนี้มีเรื่องเยอะแยะเลยฮะ เหนื่อยชะมัดเลย อ่าแล้วก็ข้าววันพรุ่งนี้เอาเป็นอะไรดีนะ หนาว แล้วก็หนัก เออ
อืม หนูอยู่หนาวอ่ะ
ละลูลี่จัง
หนาวอ่ะ
ก็คุณเพจแปลด้วยนะครับเครดิตก็ตามนี้เลยนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ผู้แปลแปลถึงตอนล่าสุดแล้วนะฮะก็ ทักท้วงตอนที่สามมานะฮะก็ทักท้วงผมไปได้ฮะก็ทักท้วงเพจแปลใหญ่นะฮะก็ลิงก์เพจแปลก็อยู่ใต้ล่างคลิปครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ ไปหาเรื่องอื่นๆอ่านได้นะฮะเพจเขาแปลหลายคลิปเลยหลายคลิปเลยหลายหลายเรื่องเลยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ขอบคุณน้องที่มาช่วยพากย์ด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับก็ขอคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย